โอ้โห
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
ไอ้เหี้ย ภารกิจหวานใจจัดเลยเมื่อกี้ โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัสไข่นะครับ วันนี้เรามาเล่นห้องโกดกันนะ เป็นห้องที่ไม่โนเลยเลยครับ แล้วก็ไม่สลับฝั่งด้วย เรามากับการเล่นสไนนะครับ มีคนขอให้เล่นนะ มาห้องนี้เหมือนเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นกันซะส่วนใหญ่เลยครับห้องนี้ ขวามีตัวนะ โอ้โหไม่โดนเฉย สวย โอเค คนนี้ไม่กันครับ ไปเรามากับสไน คิว บี ยู เนาะ เป็นสไนที่แจกมานะครับผม สไนฟรี ฝาแฟดใส่แล้ว
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
โอเคไปแรกแล้วผ่านไปได้อย่าง งามๆแล้ว คนน้อยนะครับวันนี้ อัดคลิปเป็นตอนเที่ยงเนาะ เจอห้องมาก็รีบทำเลยครับ เดี๋ยวจะไม่มีห้องแบบนี้ให้เล่นครับ นานๆทีจะเจอห้องแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นห้องโนเต็มน่าจะไม่ให้เล่นนะครับผม เฮ้ย
แย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
โอ้โหถือว่ารีเฟกวัยรุ่นอยู่ครับ กระโดดกดกระโดดไม่ขึ้นเหรอ เสียงอะไรวะ เออโอ้โหยิงไม่โดน เนี่ยครับพอเป็นสไนด์ถ้ามันยิงไม่โดนนัดแรกมันก็จะประมาณนี้ครับ โดนเขาฟันตาย โอเคครับแต่ว่าเพื่อเราจะ อ่ากันได้เนาะ เพิ่งต้นเกมด้วยนะครับโอ้ ยิงยิงยิงไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นแล้ว โอ้โห เอาแล้วครับ หมดแผง โอ้โห เพราะว่าคนนี้เล่นเป็น คนนี้เล่นเป็น ท่อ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  เออ คนว่าเขาจะออกกลางนะ แสดงว่าระเบิดตกตรงนั้นดิใช่ปะ ต้นเกมที่ผมยิงมาแน่เลย เราไม่ได้หยิบมีดมาฟันนะครับ เราจะเล่นเป็นสไน สไนก็คือสไน มีคนเพิ่งเข้ามาครับ อ้าว อ้าว สวย โอ้โห น่าจะเกี่ยวโดนขาพอดีครับ ระเบิดจากนี้นะเพื่อน คนเริ่มเข้าห้องมาแล้วครับ โอ้โห จัดไปอย่างงามๆ <laughs> สวยอยู่แล้ว สวยอยู่ ไป สไนนี้เป็นสไนที่เดินจริงได้นะ มันเป็นสไนที่ถูกโนในห้องบอมสไนนะครับ แต่ผมก็หยิบมาเล่นเพราะว่ามันน่าจะคล่องตัวกว่าครับ แล้วเสียง มันไม่ดังมากด้วยครับ มันไม่เสียดหูนะ ตอนแรกจะหยิบสไนอื่นแหละ แต่สไนอื่นจะไม่สมดุลกันไปแบบ บี เอ เงี้ย มัน มันไม่สมดุล ดาบขึ้นนะครับ เสียงวิ่ง อืม เสียงล่าสุดสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าโดดขึ้นบันไดไปหรือยังนะ โอ้ อย่างด้วย โอเค วันนี้ไป ตกใจเสียงครับ เสียงเพื่อนเรา อยู่ข้างบนนะครับ อืม สตันไปสิ มา ยังไม่ไปนะครับเสียงมีดยังอยู่เสียงไอยังอยู่นะครับ <laughs> ผมเห็นด้วย วิ่งไปรับไกลมาก
มาเอแล้วมาเจ็ดเนี่ย
ต้องต้องระแวงครับเล่นระแวงหน่อยครับเผื่อเขาดักหน้าประตูหรือบันได โอ้โห ลอยตรงหน้าจอโห ไอ้บ้า เฮ้ยเสียงฟันมีด โอ้ยโอ้ เลือดเขาเยอะครับยิงไม่ตายในเม็ดเดียวนะฮะตอนนี้เหลือเวลายี่สิบกว่าวินะครับ ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ถ่วงเวลาไหม
กูระเบิดแล้ว
ถ่วงเวลาไหมเขาวางระเบิด เฮ้ย โอ้ยนึกว่าเขาลงมา เลือดเขาเยอะครับ ยิงทีเดียวไม่ตายครับ เฮ้ย โอ้โห
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
ภารกิจหวั่นใจจัดเลยเมื่อกี้แล้วได้ด้วยนะครับ โอ้โห ดีนะยอมลงทุนกู้นะครับ มีการโซกู้ไหวปะวะถ้าจำไม่ผิด ก็เลยกู้ไวมากเขาไม่คิดว่าเราจะกู้เร็วขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้มีนะ บนนี้ โอเค ข้างบนเหรอไม่ใช่ตรงกลางใช่ไหม เฮ้ย สวย คนสุดท้าย อยู่ข้างบนนี้ครับ อยู่ข้างบนนี้ ตามมาเราตามเราตามเราตาม ปล่อยเสียงนะครับ ปล่อยเสียงนะฮะ โอ้โหหลบได้ เจ็ดสามนะครับผม โอเค กำลังคิดอยู่ว่ายังไงต่อดี อืม ข้างบนนี้มีนะครับ ฟังเสียงเมื่อกี้เสียงขยับทางขวาตัว โอเค คนนี้เขาฟังเสียงเป็นนะครับเฮดวูฟ ไปเพื่อน ปีกชมพูนั้นโคตร โคตรเก่าเลยนะ สวย คนนี้ ดูจากเสียง อยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้โห เหมือนมาแกล้งมากเลยครับ <laughs> โอเค ก็แปดต่อสามแล้ว ค่อนข้างเงียบเลยห้องนี้ จะเอามีดไปไล่ฟันก็จะ เกรงใจเขาหน่อยครับ เฮ้ย ทำไปเล่นคนนั้นเขาฟันแล้วนะ นี่แน่ เฮ้ย โอ้ รถถัง <laughs> เลือดอย่างเยอะ โห โหเขาออกหมดแล้วครับ เฮ้ย ไม่โดนแนวเมื่อกี้ โอ้โห ถ้าถ้าเขาเป็นผู้เล่นใหม่แล้วมาเจอ เจอผมเล่นอย่างนี้ขออภัยด้วยนะครับ แบบผู้เล่นใหม่แล้วผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เราก็ต้อง entertain เนาะ เฮ้ย เพื่อน สวย โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โห ล่างบีล่างบี ไปไหนวะเสียงท่อบนบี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  โอ้เอาครับโอ้โหแต่ดีแต่ฝั่งเราเอาบีไปเล่นเขาแหละ ไม่ยิงไม่โดนเลย โอเคผมว่าผมจบคลิปไว้เท่านี้ดีกว่าเพราะว่า น่าจะ เกินไปหน่อย โอเคครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ